จิตสาธารณะพัฒนาชาติ สมาชิกกลุ่ม นายเกิดการโพไพงาม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่ง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปด นางสาวสายน้ำเพชรดวงแก้วปัญญา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่ง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นางสาวสมหญิงเต็มเปี่ยม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่ง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสี่ นางสาวปรมัสวีหิรัญรัศมี รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่ง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง นางสาววันวิสาแตงศรีนวล รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่ง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันมีสุนัขจรจัดจำนวนมากในชุมชน ขาดแคลนอาหารและการดูแลพื้นฐาน เพื่อช่วยลดปัญหาด้านสุขภาพและความปลอดภัยของชุมชน สร้างจิตสำนึกแห่งการแบ่งปันและการเป็นผู้ให้ วัตถุประสงค์ ช่วยเหลือสุนัขจรจัดให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ส่งเสริมจิตอาสาและความมีเมตตาต่อสัตว์ สร้างความร่วมมือในชุมชน ลดความเสี่ยงโรคระบาดจากสัตว์จรจัด ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง สำรวจพื้นที่ที่มีสุนัขจรจัด สอง เตรียมอาหารและน้ำดื่ม สาม กระจายทีมให้อาหารตามจุดต่างๆ สี่ บันทึกจำนวนสุนัขและภาพกิจกรรม ห้า ทำความสะอาดพื้นที่หลังให้อาหาร หก สรุปผลกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง ให้อาหารสุนัขแมว ดำเนินกิจกรรม วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านแสงตะวันจังหวัดนครปฐม เป็นสถานสงเคราะห์สุนัขและแมวจรจัด ก่อตั้งโดยป้านิดาและลุงสัญญา ที่รับดูแลสัตว์จรจัดมานานกว่า สามสิบ ปี โดยต้องการความช่วยเหลือด้านอาหาร ยาและสิ่งจำเป็นอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการบริจาคแต่ภาระค่าใช้จ่ายสูงมาก ข้อมูลสำคัญ ผู้ก่อตั้ง ป้านิดาและลุงสัญญา ที่ตั้ง จังหวัดนครปฐม จำนวนสัตว์ หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ตัว การดำเนินงาน ป้านิดาและครอบครัวดูแลเองเป็นหลัก ให้อาหารและทำความสะอาด ความท้าทาย ขาดแคลนอาหารยาและสิ่งจำเป็น ค่าใช้จ่ายสูง อยู่ห่างไกล การช่วยเหลือ ได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา และเคยได้รับการช่วยเหลือ จากบริษัทสร้างบ้านใหม่ให้ ช่วยเหลือบ้านแสงตะวันเช่น Facebook สถานสงเคราะห์สัตว์ บ้านแสงตะวัน ป้านิดา ช่องทางการบริจาคออนไลน์เคยมีผ่านเว็บไซต์ เช่นเทใจ สรุป บ้านแสงตะวันเป็นที่พักพิงที่สำคัญสำหรับสัตว์จรจัดในนครปฐม แต่เผชิญปัญหาขาดแคลนต่อเนื่อง เจ้าของพยายามอย่างสุดความสามารถจึงต้องการความช่วยเหลือจากสาธารณะ
มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ สาขาบางเลน มูลนิธิได้จัดทำสถานที่ไว้รองรับ ร้าน Dog Cat Cafe มีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการ เป็นร้านค้าของมูลนิธิ รายได้นำมาดูแลสัตว์ทั้งหมด เพื่อให้ท่านได้พักผ่อนกับครอบครัว พร้อมกับได้ร่วมทำบุญช่วยเหลือสัตว์พิการที่รอความช่วยเหลือ ต้องการความช่วยเหลือในการดูแลสัตว์ต่อเนื่อง เปิดรับบริจาคด้านอาหารสัตว์สิ่งของ และทุนทรัพย์ เพื่อค่ารักษาพยาบาล ค่าวัคซีน และค่าเวชภัณฑ์ในการดูแลสัตว์ป่วยเรื้อรัง เปิดบริการ อาหารและเครื่องดื่ม รายได้นำมาดูแลสัตว์ทั้งหมด เปิดบริการ เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ เปิดบริการเพิ่มเติมจะแจ้งผ่านหน้าเพจ เปิดให้เข้าเยี่ยมโซนสัตว์ บริจาคเล่นกับสุนัขและแมว เปิดบริการ ทุกวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สามารถแจก อกไก่ต้ม ตับไก่ต้ม ต้มสุกไม่ต้องปรุงรส ให้สุนัขโซนสัตว์พิการทานได้ สุนัขมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ ตัว ไม่เกิน สามร้อย ตัว ผู้บริจาคต้องจัดเตรียมมาด้วยตนเอง ปริมาณอาหารตามกำลังที่สามารถเตรียมได้ ที่มูลนิธิมีภาชนะและไม้สำหรับจิ้มป้อนให้สัตว์ทานไว้บริการ
วัดโสภณาราม หลังหมู่บ้านเบญจทรัพย์สมุทรสาคร เป็นสถานที่ที่มีน้องหมาแมวจร ปกติแล้วจะเป็นทางวัดเป็นผู้ดูแล ให้อาหารได้ช่วงเช้า เที่ยงหรือเย็น สามารถให้อาหารได้ทุกวันส่วนมากจะเป็นช่วงเข้าสายสาย เพราะเย็นจะมีคนมาให้ประจำ สุนัขที่วัดมีประมาณ สี่สิบ กว่าตัว แมวประมาณ สิบ กว่าตัวหลังหมู่บ้าน ประมาณ ห้าสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบ ผู้บริจาคต้องจัดเตรียมมาด้วยตนเอง ปริมาณอาหารตามกำลังที่สามารถเตรียมได้ นำอุปกรณ์ใส่อาหารไปเอง ผลที่ได้รับ สุนัขจรจัดได้รับอาหารเพียงพอ ลดพฤติกรรมดุร้ายจากการหิวโหย ผู้เข้าร่วมเกิดจิตอาสาและความรับผิดชอบ ชุมชนตระหนักถึงการดูแลสัตว์มากขึ้น ปัญหาและอุปสรรค งบประมาณจำกัด สุนัขบางตัวหวาดกลัวทำให้เข้าใกล้ยาก บางพื้นที่ไม่สะอาดต้องทำความสะอาดเพิ่ม สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ข้อเสนอแนะ ควรจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ประสานองค์กรท้องถิ่นเพื่อตรวจสุขภาพสัตว์ รณรงค์การทำหมันสุนัขเพื่อลดจำนวนสุนัขจรจัด ชวนชุมชนร่วมบริจาคอาหารหรือเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมที่สอง บริจาคโลหิต ดำเนินกิจกรรม วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบริจาคโลหิต เรามาทำการบริจาคโลหิตที่ เดอะมอลล์บางแคชั้น สาม นะคะ เมื่อเข้าจะพบกับจุดบริการต่างๆ โดยจุดที่ หนึ่ง จะต้องทำการกรอกประวัติและตอบรายละเอียดเกี่ยวกับโรคข้อมูลส่วนตัวจากนั้นกดบัตรคิวรอค่าและจุดที่ สอง จะทำการชั่งน้ำหนักจุดที่ สาม จะทำการวัดความดันโดย เมื่อเราวัดเสร็จจะมีใบผลตรวจของความดันออกมาจากนั้น รอเรียกคิวค่ะ เมื่อเรียกคิวแล้วเขาจะทำการขอบัตรประชาชนเพื่อสอบถามรายละเอียดของเราว่าเป็นการบริจาคเลือดครั้งแรกไหมหรือว่าเคยบริจาคเลือดแล้วค่ะจากนั้นจะได้บัตรสีบริจาคโลหิตชั่วคราวมาโดยจุดที่ห้าจะทำการบริจาคเลือดใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจากนั้น เช็คอาการเข้าว่ามีเกิดการเป็นลมไหมไหวหรือเปล่าเข้าประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าไม่เป็นอะไรก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะประวัติสภากาชาดไทยเดอะมอลล์บางแคคือการร่วมมือระหว่างสภากาชาดไทยกับเดอะมอลล์ในการจัดตั้ง ห้องรับบริจาคโลหิตประจำที่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์ฟาสโตร์ บางแคชั้นสามโซน เอ็ม Life Market เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในพื้นที่บางแคและใกล้เคียงสามารถบริจาคโลหิตได้ง่ายขึ้นโดยปกติจะเปิดรับบริจาคโลหิตในช่วงเวลาบ่ายถึงเย็นประมาณ สิบสองนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเดอะมอลล์กรุ๊ปขอเชิญ ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองส่งให้โรงพยาบาลในเขต เพื่อให้มีโลหิตสำรองใช้ในโรงพยาบาลและช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่อง จุดสำคัญของสภากาชาดไทยที่เดอะมอลล์บางแค ที่ตั้งเดอะมอลล์ไลฟ์ฟาสโตร์ บางแค ชั้นสามโซน เอ็ม Life Market วัตถุประสงค์เป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่นอกสถานที่เพื่อเพิ่มปริมาณโลหิตและกระจายแหล่งรับบริจาคให้เข้าถึงชุมชนมากขึ้น เวลาทำการโดยทั่วไปเปิดบริการเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา อาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดตรวจสอบประกาศล่าสุดความสำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน เดอะมอลล์กับองค์กรสาธารณกุศลสภากาชาดไทยเพื่อตอบสนองความต้องการโลหิตของโรงพยาบาลต่างๆการบริจาคโลหิตและประวัติสภากาชาดไทยโดยรวมสภากาชาดไทยก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศหนึ่งร้อยสิบสอง ชื่อเดิมคือสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามมีหน้าที่ช่วยเหลือทหารและผู้ประสบภัย ขอบคุณที่รับชมค่ะ